สบายดีพี่น้องสบายดีทุกหมองสุบอนเด้อ
สบายดีท่านผู้ชม
ครับ โอ้โหพ่อก็น้ำเมียวพี่น้อง
<laughs>
เฮ้ยอีร้อย กินหน่อยกินข้าวไหม เอ้ยนั่งดีร้อยนั่งดีเร็ว
นำเสนอแซ่บ
อืม ยังน้ำเมียว
หมูกรอบ
หมูกรอบ
แซ่บมากเลย
กินบ่แม่
นัวแคบหมูเนาะไม่ใช่
แคบหมู แซ่บอีลองกินไหมลูก
ก็ ตำยังนี่มาซอ
ตำ
เขาเอิ้นตำซั่ว
ตำซัว <laughs> ตำซัว
ตำซั่ว
กินดีๆบ่กินอย่ากินตำซัว
<laughs> มื้อนี้เรามากินข้าวอยู่ต่างถิ่นพี่น้อง ขอกินข้าวนำกันนะแม่เจ้าภาพ
นั่งเลยนะ จะพาโอ้จะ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 
กินเลยได้กิน
มามากินน้ำกันได้
กินเขากินเลย
มากับพี่น้องพี่น้อง
กินเขากินเอาไปนั่งอยู่ได้ร้อย
มากินมากินมากินน้ำกันอีก บ่ต้อง
นั่งอยู่ที่นี่คำแพง
บ่ต้องเกรงใจบ่เป็นเรื่องเราดอก
เอามาต้องเกรงใจด้วยกันเลย
นั่งดีๆละ กินแล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุมทุกคน มากินข้าวนำกันพี่น้อง มาลุ้นที่เขาว่าที่นี่คำเนี่ยนี่บ่ อืมเขาขาวงามเลย อืมเขางามเลยเนาะ
เขาคือขาวงาม เขางามอีกเลยเนาะเขาเก่าหรือเขาใหม่
ไม่ ไม่
เขาหน้าปีเขาหน้าแซง
นาที นาแซงยังบ่ทัน
อ๋อ
เหี่ยว
อีร้อยของงามไหน เขานั่งเขียนสื่อตัวเองได้แล้วกอไก่ได้แล้ว โอ้เก่งฮะ
มานั่งสบายนะ
อีร้อยเอาเขาบ่ เอาเขาบ่ บางคนบ่จักเนาะอีร้อยคืออีหยัง
อีลอยก็คืออีหลาอีหลาคืออีลอย
อีร้อยคืออีหลาเนาะลูกสาวหลาแล้วลูกสาวเดียวพี่น้อง
คือ
เรียกว่า บางคนมีหลายคนเนาะในแชทมาตามหมด
คำคำคำพูดแทนคำภาษาไทยก็คือตัวเล็ก
ตัวเล็กเนาะ
เจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็กก็คือเป็นคำหักคำแพงใช่ไหมเนาะ
เอามากินไว้เอา
มาร้อยนะ
ได้นะ
มีแต่ร้อยกับร้อยเท่าไหร่
ร้อยหน่อยร้อยใหญ่เขาเลย นั่งดีๆเลยเขาของยังหอดทั่วประเทศเลยนะ
ยังไม่ลูก
ลูกละ
<laughs> ได้ลูกแล้วนะได้ลูกสองคนละ
เมื่อกี้เรากินมาแล้วพี่น้องนะ แต่เราอยากกินอีก
เพื่อนสาวบ้านกู
มากินข้าวอยู่บ้านน้ำพุมื้อนี้นะ บ่เคยเห็นก็ได้เห็นเมืองไซภูทอง
เมื่อยัง เมื่อเราก็กันบอก
Yes เมืองไซภูทอง
อันนี้เขายังไงหรอ เขาซองอืม
บ้านน้ำพุนะอุดมสมบูรณ์กว่าที่บ้านเฮาได้
เก่งแน่นอนรอยต่างๆเขียนสื่อตัวเองได้คนหนึ่ง
มันยังนำเสนอบ้านอยู่นะ <laughs> อันนี้ทำมาเขียนนำเสนอบ้าน
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปอ่ะ เบิ่งว่า ความอุดมสมบูรณ์หลายบันได ทำใดเนาะต่างกับบ้านเฮาหลาย
ต่างต่างสุดขัวเลยบ้านเฮาน่ะแนมไปเห็นแต่ต้นไม้แห้ง
อยู่พี่นะ
แล้วก็ออกไปตรงนาผมเด้อ
น้ำก็หลายพี่น้อง
ไปตรงนาผม
ที่พาออกทุ่งนาพี่น้องเขาเขาเต็มทุ่งนาเขียวเต็มทุ่งนา มีสองซ่องแหละเบิ่งวนไปวนมาหรอกพี่น้อง สไตล์ลุยเดี่ยว บ่าวไก่
สไตล์ลุยเดี่ยว
เพิ่นเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนสื่อซ่อง ทำนี้เห็นเป็นแหล่
เราอยู่ใหม่
เรื่องใหม่เนาะ
ต่อมาจะเป็นสไตล์ลุยเดี่ยว
เพราะว่าเพิ่นไปแต่ผู้เดียว
<laughs> สไตล์เดี่ยว ไปใส่ตอนเดี่ยวตลอดเลย นอนก็นอนเดี่ยว
นอนเดี่ยวคือกัน
<laughs>
<laughs> โปรโมทตัวเองคนนี้
เนื้อ
<laughs> แล้วมานอนนำแม่เมียบ่ อ่ะแล้ววันนี้
มาบังเอา
<laughs> เมื่อเคยเห็นบ่บ้านเพิ่นน่ะมาเที่ยวไปอยู่
ไป ไปตะเล่นไหนมาบ่
ขนมร้ายหลาย
ขนมลายได้
แก้วจนเหียดลงเห็นบ่ <laughs> กินขนมหลาย น้ำที่สลอย
นั่งดีๆได้ลูก
เคยเฮ้ยเคยตั้งแต่เข้า
ผู้เฒ่ามาเกิดบ่จ๊ะ
<laughs>
น้องเขาน่ะ แดงน้อยน้องแม็กอะ ให้ให้ในผู้เฒ่ามาเกิด คันเอาเหล้าให้กินนะเว้ยเศร้า
บ่เมาบ่
อยากกินเหล้าเหล้าแดง
เมา
ของมันมาก มันบ่มักแล้ว
เดี๋ยวนี้เศร้าแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่บ่เป็นเหล้ามันเป็นใหญ่อ่ะ
อืม
ตอนยังน้อยนะตอนเขาอุ้มในเอวนะ ไอ้ไอ้ น้ำใจหลาไป หลามาเกิด ปู่เจ้าของ
แต่ว่าเกิดเลย
แปลกๆนะนั่งกินอ่ะ นั่งกินกันสองคนละแปลก
กินแล้วแหละ
ๆเจ้าภาพผมมานั่งกินน้ำ
เขากินแล้ว
เดี๋ยวเจ๊วันมากินดิ
เรื่องหน่อยว่า
ได้เลย
มันเหี่ยวลง
บ่มันเลยเนาะบ่ได้กินแคบหมูอ่ะ
พอได้กินแคบหมูแซ่บ
เนี่ยเจวันมาแล้ว
มาเถิด
มากินข้าวเจวัน
ลูกมานั่งด้วย
จ้าจ้าจ้าอู้
มาเลยนะ
เอาไป มาเออ
ลูกไผ่บ้านนี่
เลยคนจับเด้อ
เด้ออย่าหายเด้อนะเพิ่นสิจับ
กินกันไป
จับเด้อ กินได้ไหมมันใหญ่ บ่
เพิ่นเสียอุ้ยแห้งเลยบ่เนี่ยมันเป็นแห้ง
โอ้ย กินได้ไหมเอากินได้ไหม
กินรสแล้วย่ามันกินรสแล้ว มันกินได้มันบ่เผ็ด
บ่ต้องเมื่อได้เหมือนนะแต่งานเรื่องมีสามหลังนอนนอนนี่แหละ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เวีย
เจ้าแล้วนอน ไปนอนในเบิร์ดเห็นอยู่เมื่อกี้เขาว่านอนอยู่รัดวงเฮียนบ่
เดี๋ยวไปใช้เครื่องก็ขายลับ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 เครื่องอย่างนอนเลย
ก็ขนม เอา
ไอ้เนี่ยไปป๊อกมันเลยตื่นแบบตื่นนี่ขึ้นมาหาเลยแบบอยากนอนแน่
เอาย้ำนั่งลงมา
ที่มันก็
มันจะนอนอย่างเงี้ย
เพิ่นจับไป
อากาศจัง
อืม
ลูกเจ้าบ่น่ะ เออ
ออกมาประกาศให้อันเขาจะเบิ่งดู
แม่
ยังไม่ทันได้พอ
เอาบ่เอาบ่พอสิหาให้
ประกาศหาพ่อได้บ่
เมื่อบ่มาไก่ เมื่อบ่ได้มาไก่ มาท่า อีห่าว่างอาบน้ำให้กูเพิ่นว่า
คุณอ่ะ
เออว่าอันนี้แล้วเนี่ยตับปากว่านี่
เออ
ไม่เฮียนมาไสว่าอันนี้บ่เฮียนนำไผมันว่ะ
เออ
ว่าเออว่าเป็นแฮงอะไร
อย่าว่า
กินแล้วไหม กินน้ำแน่
อืมบ่ได้ดอกฮ้อนท้อง
พญากินยังว่าสองคนนั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลง
กินโลด
นี่คนกินน้ำ ร้อย
ข้าวยังเพิ่นยังสิออกไปหน้าอยู่เพิ่นออกไปทายเพิ่นอยากกิน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทายอยู่นา
น่าค่ะ
นาแซง นาแซง
คือปกติตั้งเรื่องมันเกี่ยวงาม
เพิ่นอยากไปเบิ่งน้ำพุ
ใกล้แล้วงามมากเลย น้ำใสอยู่บ่วะ
ใช่เหรอวะ
ถ้าเรากับไปท่าเบอร์เดอร์มันแล้วน้ำใสงาม
บ่
ขี่รถไปรถได้ทาง
งามอ่ะ
บ่
เป็นมันธรรมชาติ
บักอู้น้ำลายมันหยดอ๋อ
เยอะเท่ามากินเลยจ้ะ
แล้ว
เอาหัวเทาแง่ไปเอาเทาเลย
ผ่านลงยันปิง
มันยามเมื่อหามันจะบ่เป็นหยัง
มา
ปิง <laughs> คนลุกแล้วนี่ไปเลยต้องปิง
เฮาบ่กินเทาได้
บ้าบ่
เฮาบ่กินเทา
ผมบอกมันมีปิง คือเห็นปิงนะเท่า
กบเขายังบ่กินเขียดเขาก็บ่กินกบก็บ่กินปลาไหลก็กินเอียนอันเอียนก็บ่กินอันเอียงก็ปลาแล้วแล้วเขายังบ่กินนะ
เจ้าก็เห็นมาในถ้วยเท่ามีปิง
เราเหนียว
อันนี้เหรอ
ปิงน้อยๆอ่ะ
นั่งลงมาท่านั่งลงเอ๊ะเอ๊ะไปทางมืออ่าง
จักจักไปลินใช้
นี่มันแม่ อ้า
ว่าวแน่ว่าวโลดโลดโลด
แล้วว่าอีไม่ได้กินแล้ว
เออเฮาอิ่มแล้วเฮากินเบิดไข่สองหน่วยพุ่นเนาะแม่
เยี่ยวันกูว่ายองต้องอยู่ออกกันนะเลย
ย่าเป็นสติมันเป็นสไตล์ว่าแน่
เอ้า เขาอู้เลยได้ว่าเจ้าหามีหยังมีลูกมีพ่อเขาพูดกันแล้วเขาจะพูด
ไปพอดี
เพิ่นว่า
ลูกอะ ลูกกับเขาผลิตให้แล้วเป็นลูกแล้วไปเขาผลิตให้ผลิตก็ได้ ที่เป็นมาลูกลูกอะ เป็นว่าลูกกับสาว
เป็นเชเวอยู่
เป็นว่า
ได้เป็นละสาวแล้วได้บัดนี้
มันบ่ปากมันยาก มันยากลูกเอื้อยเลย
เขาเงียนอะไรกันบ้าง
ยาก
นั่งวะ
อนุบาล
บ้านยังบ่ได้ดอก
ช่ำกันเลยก็มาหา
ห้าปีสี่ปีห้าปีอนุบาล
ช่ำทำไม
เป็นมาทำงานแม่เจ้าก็อืมเนี่ย
โอเคพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วพี่น้องนะ เจวันตอนนี้ก็ยังลบลบกล้องอยู่เลยตะกี้
เดี๋ยว
ตะกี้
มันเลิก
ก็มี
เพิ่นบ่ลบ
งานมันเพื่ออะไรนั่งแก
โปรโมทเล่าเดี๋ยวก็มี เอฟ ซี พี่สาวจ่อยจ้ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ